สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง เครื่องบินเนาะครับ เป็นเครื่องบินตรวจการ นะครับ เป็นเครื่องบินตรวจการ ของกองทัพอากาศนะครับ ตั้งแต่สมัย แรกๆนะครับ พามาเบิ่งก่อนนะครับ โดยรอบของเครื่องบินนะครับ โดยเครื่องบินก็มีขนาด นั่งได้สองคนครับทางใน พาเบิ่งในห้องก่อนนะครับ บรรยากาศในห้อง ห้องควบคุมนะครับ ห้องควบคุมก็มีหลายอย่างนะครับ ก็สิเป็นแผงระบบไฟ แผงควบคุมนะครับ พุ่นล่ะครับท้าย พวกสายฟืนสายไฟนี่ก็ จักสายหยังเป็นสายหยังครับของคุณก็แผงควบคุมนะครับ ข้างหน้าอันนี้ก็เบาะคนคนขับครับ คนขับ ข้างใน พามาเบิ่ง ท้ายๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ เป็นเครื่องบินตรวจการนะครับเป็นเป็นเครื่องบินตรวจการแต่สมัย แรกๆครับ สมัยแรกๆมอไซค์จอดอยู่ของผมนะครับ <laughs> ขี่มา เดี๋ยวหลังจากนั้นสิพาไปเบิ่ง อ่าพาไปเบิ่งรถถังนะครับที่เห็นจอดอยู่นะครับ เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เบิ่งว่า อันนี้อยู่เรดาร์นะครับอยู่ในค่ายอยู่เรดาร์นะครับ ซึ่งเรดาร์นี่เป็นเรดาร์ของ ทหารสหรัฐแต่สมัยห้าสิบปีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาตั้งเป็นค่ายนะครับ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถถังนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถถังว่าบินลักษณะใดแบบใด นะครับแล้วก็ สิพาไปเบิ่ง ทางในห้องควบคุมนำนะครับ ว่าข้างในมีหยังแหน่ ไปกันครับผม เอา มาถึงขั้นแรกแล้วนะครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เบิ่งโดยรอบนะครับซะก่อน สิพาเบิ่งโดยรอบซะก่อนนะครับว่า ว่า เป็นแบบใดเนี่ย อันนี้ก็แท็กนะครับสองข้างเป็นแท็ก แท็กยังสามารถแล่นได้นะครับ แท็กนี่สามารถแล่นได้เลยครับ แล่นถึงถนนถึงนี้ได้ครับ พาเบิ่งโดยรอบกันครับให้เบิ่งแท็กก่อนครับ แท็กนี่ก็เป็นแท็ก แท็กเล็กนะครับเสริมตัวนี้ยางแล่นถึงถนน หลังถนนได้ครับ ตัวนี้สิเป็นพวก คล้ายๆแบบ ล้อนำต่างๆนะครับก็สิมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกครับ โรลเลอร์มีอยู่หนึ่ง สอง สามมีอยู่สามตัวนะครับ มีอยู่สามตัวตัวนี้สิเป็นคล้ายๆแบบ ล้อนำนะ ล้อนำเป็นคือเฟืองจาก เฟือง ของจักรยานนะครับผม สำหรับในการ เกาะแต่ละร่องไปเนี่ยครับ นี่ครับร่อง ตัวนี้เป็นเกาะเกาะแต่ละร่องไปครับ เกาะแต่ละร่อง <coughs> บรรยากาศ เอาให้เบิ่งทางท้ายเนาะ อันนี้ก็เป็นไฟ ตัวนี้สิเป็น เป็นทางหน้าเนาะครับผมเป็นทางหน้านี่ก็สิเป็นไฟ เป็นไฟหน้า ไฟหน้าอันนี้ทางท้าย ให้เบิ่งท้ายใต้ท้องกันครับ เบิ่งใต้ท้องกัน <coughs> อันเนี้ย นี่ก็จะเป็น อ่า ดีครับดีครับ เอาไปพานด้วยไสเนี่ยสกลเอาทหารครับนี่ครับ
ตามครับ เอฟ ซี ครับ
<laughs> โอ้ เอานี่ครับทหารจะไปเฮ็ดงานเนาะครับสกล เอาอันนี้ ต่อนะครับ อันนี้ก็สิเป็นตัวป้อมปืนนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เป็นป้อมปืนนะครับ ป้อมปืนทั้งเทิงนะครับ ป้อมปืนทั้งเทิง ตัวนี้ ช่องเนี่ยเป็นช่องของคนขับนะครับเดี๋ยวผม สิเบิ่งนะครับ ว่ามันมีอย่างแน่ ช่องคนขับกับ เดี๋ยวก็นะครับเดี๋ยวผม วางไว้จะเข้ากันครับ ขึ้นขึ้นกันครับ ขึ้นยากจักหน่อย ขึ้นมาแล้วครับผม ให้เบิ่งนะครับตัวนี้นะสิ สมบูรณ์กว่าหมู่เหรอครับ ตัวนี้เป็นเบาะคนขับนะครับ ตัวนี้เป็นแผง แผงควบคุมนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงควบคุม แผงควบคุม ตัวนี้สิบ่มีพวงมาลัยนะครับ สิเป็น แบบคันโยกเอา เห็นป่ะครับ เห็นป่ะครับผม สิเป็นคันโยก สิเป็นคันโยกนะครับ ตัวนี้ป้อมปืนครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งป้อมปืน ตัวนี้ครับ ตัวนี้ลำกล้อง ลำกล้องปืนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดร้อย ร้อยห้าครับ ตัวนี้เป็นป้อมปืนครับ อันนี้เป็นสำหรับฝาปิดนะครับเนี่ย <laughs> หนักอยู่นะครับเนี่ย เป็นฝาปิด สำหรับปิดเวลา เวลาสิ อันนี้นะครับ ปิดลง ครับ แล้วก็ คนสิลงก็เปิดได้ครับ เปิดขึ้นได้ครับผม เปิดขึ้นได้ ให้เบิ่งทางล่างครับอันนี้ เบิ่งข้างล่างเนาะครับ ข้างล่างนี่ก็ ตัวเนี้ยเป็นเบาะสำหรับอ่า อ่าคนที่ควบคุมนะครับทางล่าง ตัวนี้เป็นช่องบรรจุกระสุนเห็นป่ะครับ อันนี้จักหน่อย เป็นช่องบรรจุกระสุนนะครับ ข้างล่างเป็นหม่องช่องเก็บกระสุน นะครับ นะครับ เห็นป่ะครับ ข้างในนี่เป็นเป็นแอร์ได้ครับ มีระบบแอร์ครับ เย็นนะครับข้างในเป็นระบบแอร์ ควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นป้อมปืนนะครับ ป้อมปืน อันนี้ผมย่างมาเลยครับ ย่างมาทางอันนี้สิเป็นเป็นทางหลังนะครับ ส่วนทางนี้เป็นทางหลัง แต่ว่าป้อมปืนหันมาทางหลังสิครับนี่ นะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวสิเบิ่งทางล่างก่อนนะครับ ว่าเป็นจั่งใด <coughs> แต่ว่าข้างล่างก็คล้ายๆกันครับ พวกนี้ก็สิเป็นพวกถัง สำหรับพวก เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เก็บอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ เป็นเกราะนะครับ ปืนยิงบ่เข้านะครับ แต่เป็นเกราะ สำหรับป้องกันพวกปืนเล็กนะครับ ปืนกลปืนเล็กได้ครับ เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งรอบๆอีกเที่ยหนึงครับ นี่แหละครับผม เบิ่งรอบๆอีกเที่ยหนึงครับ ใหญ่เด้ครับนี่ อันนี้ท่อไอเสียครับ เห็น ท่ออยู่นะครับ อันนี้ท่อไอเสียมีสองฝั่งครับอันนี้อีกอันหนึงครับ นี่อันหนึงครับ มีสองท่อ <laughs> เอา มานี่ก่อนเนาะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสสิพาเบิ่งรอบๆค่ายใหม่เนาะครับ ครับ สวัสดีครับ